สวัสดีครับทุกท่านนะครับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกม Legend นะครับผมเกมมือถือ Idle แนวตั้งนะครับตามนั้นเลยตามชื่อเลยนะครับผมอ่ะก็ เข้าไปด้านในกันก่อนละกันนะครับผมเป็นแนว side scrolling นะ นี่ ไม่ต้องอะไรฮะคลิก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 อย่างเดียวนะอัปเกรดอุปกรณ์อัพเลเวล นู่นนั่นนี่ นะครับเนี่ยเขาก็จะโจมตีไปเรื่อยๆ ป๊อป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  โอเคครับผมก็ เนี่ยฮะมันก็จะโจมตีเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม อะไรประมาณนั้นนะครับโดยเรามีหน้าที่แค่กดทำ quest อัพตัวละครนู่นนั่นนี่เห็นไหม มันก็จะมีบอกว่าให้ไปทำอะไร นะอะไรทำนองนี้ นะครับพอจบแล้วก็จบเลยนะครับเราจบแล้วก็แค่กดนี่ต่อ ทำ quest ไปเรื่อยๆทำภารกิจทำ อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> นะครับเนี่ยประมาณนี้กดเข้าไปกดเข้าไป นะครับผมอ่ะ ตัวเกมคร่าวๆนะครับก็จะมีในเรื่องของ character นะตรงนี้ก็คือสามารถเข้ามาจะปรับอุปกรณ์นะครับเสริมความแกร่ง อะไรได้หมด นะครับอันนี้ก็ เป็นอีก โซใช่ไหมเป็นอีกอันหนึ่งก็เอาไว้อัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นเหมือนกัน นะฮะจริงๆมันจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่ามันต้องรอปลดล็อกไงก็เอาแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะ อาวุธครับผมสามารถ คราฟ ดาวได้ นะฮะอ่ะก็ นี่แหละนะครับผมนี่ใส่เข้าไป enchant เข้าไปนี่นะครับผม แค่นั้นเลยมีหน้าที่แค่ enchant อัพใส่ของ blah blah นะเห็นไหม มีนี่ด้วยนะมั้งเนี่ยเขาตรง costume นี่มั้งเนี่ยนะอนาคต นะครับ อ่ะโอเคต่อมา อะไรอ่ะ หน้าตัวเกมก็จะไม่มีอะไรมากครับนอกจากพวกกิจกรรม แค่นั้นเลยนะแบบ โคตรชิลเลยนะครับผมนะ มีแค่เริ่มช่วงแรกนะครับที่ว่า อะไรอ่ะ ตัวละครผิดอะไรอย่างนี้ นะครับ อ่ะโอเค ก็เป็น พวก ของบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยอันดับ นี่อันนี้อะไรเนี่ยกาชาปองใช่ไหม นะครับโอ้เยอะแยะมากมายครับผมมันเป็นกิจกรรมเนี่ยเพียบเลยเนี่ยเปิดฟรีอย่างเงี้ย นะครับ อะไรวะนะฮะ โอเคมีอะไรอีกไหม ก็ไม่ค่อยมีนะครับผมไม่รู้ว่าทำอะไร ก็ประมาณนั้นแล้วกัน เนาะ มีอะไรอีก เดลี่ เวลาวัน มีอะไรอีกมี dungeon ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็น dungeon นะหมอคอย dungeon ทดลองนะเดแล้วก็ dead zone นะสามารถเข้าไปเลือกสู้กันได้นะครับ daily ประมาณนี้ โปรไฟล์เรานะครับไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นะครับคิดไม่ออก เพราะว่ามัน เป็นแนว idle นะก็ตามสภาพแล้วกันนะก็จะประมาณนั้น นะอ่ะโอเค เรียบร้อยครับกำจัดบอสใช่ไหม นะครับตัวเกมก็ไม่น่ามีอะไรนะครับจากที่ดูแล้วก็ เอาไว้เล่นชิวๆนะครับผมหา ทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละคร เอาแล้วกันนะครับประมาณนี้ นะโอเคครับผมก็ไม่น่ามีอะไรว่ะเกมนี้ก็แค่นี้เลยแล้วกันนะ ลองไปเล่นกันดูนะถ้าชอบ แบบชิวๆมือเดียวได้เลยนะครับผม ก็ตอนนี้แล้วกันนะไปละ